หายหน้าจากช่องเจ็ดกว่า สิบ ปีค่ะ บ้านสวนเอ็มม่าอดีตนางเอกอังกอร์ในชีวิตปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีกันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเผลอแป๊บเดียวค่ะ เธอคนนี้อายุ สี่สิบหก ปีกันแล้ว สำหรับเธอคนนี้นั้นนะคะ ประวัติการศึกษาเองค่ะ เธอจบปริญญาโทศิลปศาสตร์ ยุโรปศึกษาจากศิลปะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง ค่ะ แล้วก็ปริญญาโทอีกหนึ่งใบสาขาปรัชญาจากวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักร เกียรตินิยม และส่วนปริญญาเอกนะคะ ก็จบรัฐศาสตร์ค่ะ ที่มหาวิทยาลัย ไฟบอร์กอยู่ที่ประเทศเยอรมันนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนั้นนะคะ เอมม่าหายหน้าหายตาไปค่ะ เนื่องจากว่าเธอไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่ต่างประเทศ และเรียนจบปริญญาเอกในด้านรัฐศาสตร์จากที่นู่น สำหรับชีวิตปัจจุบันเธอ เธอได้รับเป็นด็อกเตอร์วรรัตน์สุวรรณรัตน์นะคะ คำนำหน้าเธอเปลี่ยนไปแล้ว พร้อมกับประสบการณ์และอายุที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับชีวิตปัจจุบันเธออายุ สี่สิบเอ็ด ปี แม้จะเห็นได้ว่า เอมม่านั้นเคยมีดีกรีเป็นถึงรองอันดับหนึ่งนางสังทนางสาวไทย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ แล้วก็มิสเอเชียแปซิฟิก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เธอยังคงสวยเป๊ะปังไม่มีเปลี่ยนเลย จะเป็นอย่างไรวันนี้เก็บภาพมาฝากกัน มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ